สวัสดีครับ คือเก่าคือเดิมครับ ของบ่าวภูไทพลัดถิ่น มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านสวนพันธุ์ไม้นะครับ ในตอนเช้านี้เฮาก็ได้ทำการเปิดนะครับ เปิดปั๊มน้ำเพื่อให้ระบบน้ำกับต้นทุเรียนของเฮาครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อยสุพรรณ ต้นโกย ต้นผลึก หวานป่าบ้างนะครับ เราก็พยายามอัดน้ำให้กับต้นทุเรียนครับตอนนี้ครับ โดยปกติเฮาก็อาศัยปั๊มอัดให้ในช่วงเช้านี่แหละครับ ประมาณสัก เฮาจะแบ่งเป็นโซน โซนล่างกับโซนบน โซนล่างก็ให้ประมาณ 30 นาที โซนบนก็ให้ 30 นาทีครับ แต่ก่อนมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราไม่อยู่ มันก็ไม่มีคนปิดเปิดให้นะครับ แต่ตอนนี้ต่อไปเฮากำลังจะวางระบบเป็นตั้งเวลาในการให้น้ำโดยปิดเปิดอัตโนมัติ โดยอาศัยควบคุมโดยโซลินอยด์วาล์วนะครับ นี่ครับ เป็นระบบน้ำไปอัดให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ เข้าไปข้างใน แต่ต่อไปเราจะอาศัยตั้งเวลาครับ ปิดเปิดเองโดยอัตโนมัติ โดยอาศัยโซลาร์เซลล์จากโซลาร์เซลล์จากนู่นเติมน้ำลงหนองสาตัวนี้ไว้ครับ ในตอนกลางวัน ส่วนในตอนเช้าทุกเวลา 7 โมง มันก็จะให้ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โดยทุกวัน โดยเราไม่ต้องอาศัยเฮามาคอยปิดเปิดครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เรากำลังจะทำครับ ตอนนี้เราก็จะสร้างวงจรขึ้นมาอยู่ครับ ฝาก เดี๋ยวเฮาจะอีกอัดคลิปให้ดูเรื่อยๆ ให้เบิ่งตลอดนะครับ ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับคนหลายๆคนนะครับ มื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นก็ไม่มีอะไรมาก เอามาฝากมาต้อนส่ำนี้นะครับ และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับสายเกษตรนะครับ ทุกคนทุกท่าน สำหรับมื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ